โอเค อาจจะมาอ่านแล้ว เอาละฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม MiSide อีกแล้ว หลังจากคราวที่แล้วเรามาอยู่ที่นี่ สิ่งที่เราทำคือกลับลงไปและ เราต้องหาทางออกจากที่นี่ แต่ก่อนอื่นเลย ขอซุกซนหน่อยๆ หวังว่าเกมจะมีตลับเกมให้นะ พยายามหาตลับอยู่ ไม่รู้แถวนี้มีไหม หวัดดี mita ผมสั้นไม่มาด้วยกันเหรอ เราต้องเจอหุ่น เอ็นบอกว่าเป็นหุ่นขี้อายไม่ทำอะไรหรอก น่ากลัวชิบหายสัตว์ เนี่ยไปเป็นหุ่นขี้อาย โหมดถ่ายภาพหาทางออกก่อน ทางออกอยู่ทางไหนวะ อันนี้เปิดได้ จะขวางทางกู ฮ่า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  โอเคผ่านไปได้แล้วฮะ ยังไม่แดงนะแต่ตอนนี้ยังไม่แดงเดี๋ยวผม ขอสดอะไรหน่อยแล้วกัน ตรวจจับศัตรู เนี่ย แม่งชอบนั่งท่าทางอย่างเงี้ยมันเหมือนศัตรูมากเลย กูจะไม่เข้าใกล้ โดยเด็ดไอ้หอกหักไอ้กัดกุย เอาแล้วมึงเอ้ยขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว โอ้โหถ้าตายตรงนี้นี่ เริ่มใหม่ยาวเลยนะมึง แดงแถกด้วยโอ้โหตายโหง อารมณ์เหมือนตอนเล่นเดอะโกสกับเพื่อนเลยอะ ตลับ เก็บแล้วนะกูเก็บแล้วนะ อย่าหันมาไอสัตว์ ว่าแต่ถ้าหลักการเป็นเหมือนตอนเล่นเอมิลี่ เหมือนตอนเจอกิกกี้เดมิลี่แปลว่ากูต้องทำแบบนี้ได้แบบนี้ กินเกลียนเข้าไปฮะเดี๋ยวก็ตายซะเอง เนี่ย เนี่ย กูมองเห็นกูรู้มึงทำอะไร เห็นไรสัตว์ เซฟแล้วด้วยมึงโอเคอย่างน้อยก็ไม่ต้องไปเริ่มไกล ตัวยังแดงอยู่นะ โอ้ยลายที่หนึ่ง ต้องเดินตามป้ายใช่ไหม นี่เลยใช้วิธีวอลแฮกเลยนี่ตูที่สอง ประตู ถ้าผมทำแบบนี้ล่ะ สมมติเราสู่วิญญาณเดอะแฟตแล้วก็วิ่งไปเลยอะวิ่งจ้วไปเลยอะจะเป็นไรไหมนั่นแหละคำถามล่ะ ถ้าผมวิ่งไปตรงนี้ใช่ไหมวิ่งไปตรงนี้ เดี๋ยวขอวางแผนสักครู่ วิ่งเลี้ยวขวาสุขทันเดินเลี้ยวซ้าย เฮ้ยอย่า วัตถุที่โก้ ฮ่าฮ่าไม่ได้แดกกูเลยโง่ ฮ่าเสียใจ อย่างนี้ลงไปใช่ไหมโอ้โหมึงเอ้ยดู ทุกคนดู อยู่กันเป็นดงเลย เดี๋ยวจับ อย่า เชียวอย่าการทำกู ฮ่าฮ่าราคาอะไรพวกเปรต ฮ่าฮ่าขึ้นมาแล้วโว้ย แดงเถือกเลยมึงเอ้ย เปิดอุ้ย ที่โลกไหนเนี่ย แดงๆอยู่เลย แต่คงไม่มีศัตรูแล้วแหละมั้ง โล่งขนาดนี้ มีทางเดียวอะเฮ้ยแต่ขอสำรวจแถวนี้ก่อน วิ่งถอยหลังได้เฉยงง ดูเหมือนที่นี่จะเป็นโลกว่างๆนะ เป็นโลกโง่ โลกหนึ่ง โอ้โหเปิดมาหิมะ อย่างกับ Fallout ใช่เลย เป็น Fallout Alaska แล้วไง ดูเหมือนนี่จะเป็นแกนกลางหรือเปล่าไม่รู้ แต่โลกอย่างนี้มันไม่น่ามีผีหรอก สว่างขนาดนี้ เป็นไปไม่ได้หรอก เปิดเส้นทาง เปิดตรงไหนล่ะ นั่นละคำถามละ เดินตามทางไปเรื่อยก่อนครับ นั่นน่าจะเป็นดวงจันทร์ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ อยู่ๆจากเกมสยองก็ได้กลายมาเป็นเกมไอ้นี่แหละ เกมผจญภัย ลองดูอะ ยังไงอะ นี้ เอากดค้างอะ แล้วไงต่อ ได้ ชึบ พัซเซิล ง่ายนิดเดียว ถ้าทำอย่างนี้ไม่ต้องทำเลยดีกว่า เปิดแล้วหนึ่งทาง น่าจะมีปุ่มชิปให้วิ่งได้นะ เอ๊ะ มืออีกแล้วเหรอ ไอ้ห่าเอ้ย ตัวแดงเถือกกันเลย อีกแล้วเหรอ แต่มันอยู่ในน้ำมันไม่น่าทำอะไรได้หรอก เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันขยับไม่ได้ไม่ใช่เหรอ คิดเองปะวะ เอาละ ต่อตราบใดที่มันอยู่ในนั้น กูก็ยังปลอดภัย กระผมก็ยังปลอดภัยอยู่ ขอสำรวจหน่อย ขอซุกซนหน่อยละกัน โอ้โห มาเป็นซอฟต์แวร์ ดูท่านี่จะใกล้ถึงแกนกลางขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ เอาละมา แก้ต่อ ยังไงวะเนี่ย เนี่ย ติดชึบ ชึบ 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 อันนี้ก็ต้องไปอันนี้ อันนี้ นี่ นี่ ใช่วะ ไม่ใช่ ไม่ถูก ไม่ถูก กลับที่เดิมไม่ได้ ก็ต้องเริ่มจากนี่ ไปนี่ ไปนี่ มานี่ ขึ้นมานี่ ดูขัดแย้งกันยังไงไม่รู้อะ ไม่ใช่ นี่ ขึ้นนี่ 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 โอ้ย ยากว่ะ อ่ะ โอ้ไม่ใช่ ผิดอัน ทำอย่างนี้ โอ้ย ติดไปหมดเลย อะไรเนี่ย ไม่ได้ ไม่ใช่แฮะ แต่ตรงนี้มาตรงนี้ก็ไม่ได้ด้วยนะ ไม่ใช่ ต้องดึงนี้ ก็ไม่ได้อีกอะ ทำไงวะ ต้องดึงตรงนี้ก่อนนะ ดึงนี่ อ่ะ เอ้ย ติด โอ้ก็ไม่ได้แล้วอ่ะ เนี่ย นี่ไงได้แล้ว แม่ กว่าจะได้ คันโยก อยู่ในแล้ว หืม อุ้ยเหี้ย
しまった。
หวัดดี
ごめんなさい。殺しちゃうとこだった。うん。
เกือบฆ่าคนได้แล้วเชียว
私じゃなくて冷蔵庫か。
ไปถึงตู้เย็นน่ะ
君を殺しちゃいそうに、君を殺しちゃいそうになったのは
ไปถึงตู้เย็นน่ะเกือบฆ่าผมได้แล้วนะ
私とは無関係。信じて。
ฉันไม่ได้คิดอะไรไม่ดีเลยนะฉันขอสาบาน
本当だよ。
ต่อหน้าพระเจ้าเลย
実を言うとね、ここはとっても危険な場所なの。
ที่จริงแล้วที่นี่มันอันตรายมากนะ
特に君にとっては。
สำหรับคุณ เดี๋ยวนะ นี่ไม่ใช่ผมสั้นแน่ เอาล่ะ อีเปรตจันเดเล่มึงลงมาต่อยกับกูเลยดีกว่ามา
君は臆病じゃないよね。面白いな。
คุณนี่ไม่ใช่คนขี้ขลาด แต่จากที่เฝ้าดู
君がこういう場所を通っていくのを眺めるのは。
โอ
さあ、
้สนุกมากก็ได้เห็นกูวิ่งเหรอ
走って。すぐに追いつくから。
สหล่อวิ่งเลย
頑張れ、頑張れ。
พยายามเข้านะ
あー、楽しい。
แค่นี้ก็สนุกแล้ว เฮ้อ ลงไงล่ะ
ケーブルカーに向かってるんだね。
ฉันเห็นว่าคุณกำลังดูเตียงกระเช้าไฟฟ้า
あれはバージョンの間で
ดูเหมือนจะเส้นทางที่ยาวนาน
一番長い道のり。霧の中の住民と
ลองเวอร์ชั่นสงสัยว่าคุณ
君がどうやって向き合うのか
จะรับมือกับสิ่งที่อาศัยอยู่
気になるところだね。幸運
ในหมอกนั้นได้ยังไง
祈ってるよ。
เดี๋ยวรู้แน่อีเปรต ถ้าเป็นเหตุการณ์นี้จริงนะ อีเนี่ย จับโยนเดี๋ยวจับกลวยนะโยนละบอกเลยมีเรื่องแน่นอน โอ้ยเอ้ย ข้าวของปิวว่อนไปหมดเลย เฮ้ย นี่ชักแฟนตาซีขึ้นเรื่อยๆเลยฮะ เอ้ยนี่ไงกระเช้า อ้าวตัวเล็กเจอกันอีกแล้วตัวเล็ก นั่งกระเช้า เนี่ยเดี๋ยวสิ่งที่อยู่ข้างในหมายถึงตัวเล็กๆตัวนี้นะ เฮ้ยน่ากลัวตายละ
ちょっと待って、プレイヤーここで何してるの？
เดี๋ยวนะคุณผู้หญิงเหรอมาทำบ้าอะไรที่นี่
やっぱりプレイヤーだね。
กะแล้วเชียว
私はミタフォンだよ。
ฮะมิตาโฟน
リモートでケーブルカーを操作しているの。怒ってるのかな。今
คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังมุ่งหน้า
君は上階の方に向かってるよ。
ไปสู่หายนะในตอนนี้ เป็นทางเดียวที่ฉันมี
そっか、ボタンを押して大砲の後ろに回って。
จริงสิ กดปุ่มที่ขวามือ เนี่ยนะ
何もせずに抜けられると思ってた？モンスタースラップのミニゲームをクリアするんだよ。
เราจะต้องเคลียร์มินิเกมสัตว์ประหลาดให้ได้
攻撃の準備を。
ฮะ เดี๋ยวหมายความว่ายังไงวะ นี่แหละสิ่งที่หมดที่ว่า เดี๋ยวนะให้กูเป็น นั่งจับปืน
それじゃあ出発だよ。
เหมือน Star Wars นะ โห ถ้าทำแค่นี้สบายนะ เพราะขับยานใน Skywalker Saga ยังยากกว่านี้เลย นี่แหละ มีดีแค่นี้เองเหรอ ม้าไก่แค่กระป๋อมแค่นี้ทำอะไรกูไม่ได้หรอก เนี่ยอีกนัดสองนัดตายแล้วโอ้โห เฮ้ยเริ่มเกิดเยอะเรื่อยๆเว้ย แค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
できました。
ไม่น่าเชื่อคุณทำได้
ここからでよ。
อ่ะ
手早くね。
เร็วๆไปได้ละรีบไปเร็วเข้า บาย อ๋อ เฮ้ มีเกมไม่ได้แน่ อ๋อ ใช่ มันมีเกมตรงห้องว่างๆด้วยนี่ เดี๋ยวนะ แมปคุ้นๆ จงฟังให้ดี ไว้เราต้องลงโทษเจ้าปีศาจให้หมด ถึงเวลาของเธอแล้ว mita ที่จะลงทัณฑ์พวกมัน เดี๋ยวนะ นี่มาเจออะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่มันเกมจะ ดูมาเนี่ย เหมือนดูมเลย มา อุ้ยเหี้ยมียิง ไอ้เหี้ยนี่มันเกมดูมชัดๆ จะตายแล้ว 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 เฮ้ อะไรอะ ฮะ
誰
นั่นใครอะ
は分かってる。
ทำไมฉันสัมผัสถึงคุณได้
話を聞いて。
ช่วย
君はプレイヤー
คุณคือผู้เล่น
でしょう。
ใช่ไหม ใช่สิ เนี่ยเหรอ สีอยู่ในเงา
探し物を手伝って
ช่วยฉันหา
探してるのは、
ฉันขอนึกก่อน หัวฉันว่างเปล่า ค้นหาชิ้นส่วนประกอบ ฆ่ากูปะเนี่ย ไม่ฆ่านะ โอ้ ทำไมตัวยังแดงแทกเลยอ่ะ เนี่ยเหรอ โอเคคืออะไรนะ หาชิ้นส่วนรูปภาพบนโต๊ะ เศษชิ้นส่วนรูปภาพ เศษชิ้นส่วนรูปภาพ เปิดได้ไหม เปิดได้อยู่ File not folder หาตลับก่อน
私は全てを忘れようとした。私は鏡を全部壊して、写真も全部捨てた。そして
ฉันเคยอยากลืมทุกอย่าง นางเลยทำลายทุกรูป
後悔してる。
ได้หนึ่ง
バカなことをしたって。誰もが過ちを犯す。でもそれが取り返しのつかないものだ。
ชิเตนเคีย เลี้ยวไปไหนเนี่ย
どうすればいいの？叶うなら
เฮ้ เปิดหา
もう一度やり直したい。
เราต้องใช้กี่รูปเนี่ย เอาล่ะ หวังว่าเธอจะมาประสงค์ดีนะ เพราะว่าฉันช่วย เฮ้ย เปิดได้ไหม เปิดได้ เปิดได้ หารูปเพิ่ม เฮ้ ถ้าได้รูปแล้วมาไว้ตรงนี้ เฮ้ รับทราบ ถ้าผมกดไอ้ไฟล์น็อตนี่ไปมีหวังเกมกูเด้งแน่
時間が癒してくれる。
เขาบอกว่าเวลาจะเยียวยาทุกอย่าง
時間って何？
แล้วไหนล่ะ ฉันไม่เชื่อใจใครอีกแล้ว
時間が癒してくれるなら、
เชื่อใจตัวเองหน่อยเซ่
私を
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้
連れ出してくれるなら、
จะไปจากโลกนี้
時間を早めて、もう一度私を殺せるように。
ช่วยทำให้เวลาผ่านไปเร็วๆก็อยากอยู่นะแต่ นี่กูติดอยู่ทาบรูปหรือไง ไอ้เนี่ยหาไม่เจอละ เหลือที่ไหนอีกอะ ที่ยังไม่ได้หา แถวเนี้ย เนี่ย ฮะ เฮ้ย หมายความว่าไงอะ
彼女を愛していた。私も
ต้องหารูปอื่นอีก
愛すること
ไม่เอ้ยอยู่ในหมดเนี่ย
彼女みたいにじゃない。彼女の愛は素晴らしく積極的に、
ฟังเขาบ่นไป
熱烈で。
ผมจะหารูปต่อแล้วโฟกัส คนอะไรมันจะหาง่ายขนาดนี้ หมดแล้วใช่ไหมเนี่ยหมดทุกภาพละ กาวบีบ ชงเว็บ แต่หน้าหายไปไปเฮ้ย หยิบอย่างนี้เลย เอาละส่ง แต่ผมยังหาตลับไม่เจอนะ นี่มัน
思い出した。
ภาพนี่มัน ฉันจำได้แล้ว
ありがとう。
ขอบคุณ
でも私の顔
แต่ว่าหน้าดูดิมันขีดหน้าเนี่ย
がない。全部彼女のせいだ。私の一部を奪って
ทั้งหมดมันเป็นของเธอ เธอไว้หน้าฉันไป
彼女は強い。
แล้วก็โยนมันทิ้งเธอแข็งแกร่งมาก
そして
แต่ยังฉลาด
賢い。
อีนั่นแน่เลย
私にあなたを拘束する権利はない。
ฉันจะไม่หยุดคุณหรอกนะ
クローゼットを見て。
ลองไปตู้เสื้อผ้าสิ แล้วไง มันคงไม่ลงกูไปฆ่าหรอกใช่ไหม โฮเลเชต What วิ่งหนีหุ่น mita โอ้โหตายห่าละมึงเอ้ย นี่เลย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  กูเดจาวูไร้สัตว์ ฮ่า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  แดงแถกเลยเฮีย เดี๋ยวต้องหนีไปไหนเนี่ยโอ้โหอยู่เป็นดง โอ้โหอยู่พืบพืบ อยู่กันเพียบ อยู่กันเพียบ โอ้โหไอ้เฮียเอ้ย ล้อมหน้าล้อมหลังไอ้สัตว์ ถ้าเริ่มใหม่นี่ต้องไป จุดอยู่ที่ไหนเห็นละ จุกกูจุกกูจุกไม่รู้กูตามสายเรื่อยๆอะ โอ้โหแม่น รู้ขนาดเนี้ย พวกมึงไม่ต้องอย่าไม่ได้จะคิด เซลอีกข้างหลังมากเลยจะเล่นตูดกูไปเนี่ย โอเคทีนี้เลี้ยวปุ๊บหัน โอ้โห ละสายตาไม่ได้เลย ไอ้เหี้ยเอ้ย สูตรผมวิ่งไป เละแน่ แต่ไม่มีทางเลือก ต้องทำอย่างนี้เท่านั้น โอ้ย เวอร์ชั่น 1.1 โอ้โห เซฟอย่างนี้ เคชมพูแล้วปลอดภัยได้ หาตลับก่อน